ก็สวัสดีพวกเธอทุกคนนะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่มั่นหน้า EP ที่ 24 การมั่นหน้า EP นี้ มันเป็นการทดสอบเธอว่าหนูยิ้ม จะอยู่ในตำแหน่งลูกรัก GM ไหม โดยจี้เครื่องรางที่ฉันจะใช้ไม่ต้องตกใจนะ ถ้าเห็นเนี่ย คือมันเป็นจี้เครื่องรางที่แบบว่า พูดก็พูด ใครเห็นก็ต้องกลัว ฉันปูทางมาขนาดนี้ เธออยากเห็นจี้เครื่องรางแล้วใช่ไหม ตกใจกันไหมเธอ อ่ะเดี๋ยวฉันจะไล่ลำดับแล้วกันนะว่าชิ้นแรกเนี่ย ฉันจะขอเริ่มจากจี้เครื่องรางที่เปอร์เซ็นต์มันเอาไปใช้ได้จริงก่อน คือตอนเนี้ยฉันคิดว่า ฉันจะรอดไหม ชิ้นแรกเป็นหุ่นเชิดไวท์เอลิเซ่ ได้มาจากไวท์คอนสแตนตินการ์ดเอสนะ มันเป็นการคุมเต๋า 32% ไม่แสดงผลเติบโตทีละ 2% ชิ้นต่อไปหลังจากนี้ เปอร์เซ็นต์มันจะเหลือแค่หลักสิบ ชิ้นที่ 2 หอยมุกของชาลอต เมื่อถึงพื้นที่ที่มีสิ่งก่อสร้างก็จะมีโอกาส 10% ไปที่เที่ยวรอบโลก ฉันใส่อัญมณีบิน VIP มันก็จะเป็น 12% ชิ้นต่อมาไม้กายสิทธิ์ของราวีอองโรส เมื่อก่อสร้างก็จะมีโอกาส 10% สร้างอาคารเพิ่มขึ้น 1 หลัง และเพิ่มค่าผ่านทางคูณ 2 จะรอดไหม ถามเธอตั้งแต่ยังไม่เริ่มคลิปเลย มาดูชิ้นสุดท้าย หมวกของโซฟี เมื่อถึงพื้นที่ของตัวเองจะสร้างหรือตกแลนด์มาร์คก็จะมีโอกาส 12% ดึงฝั่งตรงข้ามหน้าหลัง 4 ช่อง จี้เครื่องรางมันค่อนข้างเอามาเล่นกับอีโวหนูยิ้มได้ค่อนข้างง่าย คือตอนแรกอ่ะฉันก็คิดหนักว่า ฉันจะเอาตัวอะไรมาเล่นดี จนกระทั่งอีโวหนูยิ้มเข้ามา ทุกอย่างมันลงล็อก มันตอบโจทย์ คือฉันน่ะจะเอาไปเล่นกับดาร์กซิกก็ได้ แต่แบบว่ามันไม่ใช่อ่ะเธอ ฉันรู้สึกว่ามันไม่ใช่ จนหนูยิ้มเข้ามานี่แหละ มันตอบโจทย์ฉันมากที่สุด แต่ก็ยังไม่ได้ทำสักที และในวันนี้ ก็ถึงเวลาแล้ว ที่จะพาหนูยิ้มอีโวสาวแซบและจี้เครื่องรางสุดเท่มาลงสนามทดสอบความเป็นลูกรัก GM เราไปดูในเกมกันดีกว่าว่าหนูยิ้มอีโวจะมีปาฏิหาริย์นั้นไหม
กันว่าใครจะได้เล่นก่อน
ก็มาเจอกับหนูยิ้มอีโวเหมือนกัน
ได้เล่นเป็นคนที่
สาวแซบปะทะสาวแซบ สาวแซบฝ่ายน้ำเงินเขามีคอน teleport โดน guardian มีสมุดอัญเชิญเทพพิทักษ์ ชิ้นสุดท้ายก็จะเป็นแปนเข็มหมุด มาดูกันว่าสาวแซบคนไหน จะโชว์ปาฏิหาริย์ได้มากสุด คือจี้เครื่องรางของสาวแซบสีน้ำเงินน่ะเธอ มันเป็นจี้เครื่องรางที่ดีคนนิยมเอามาเล่นกันแต่ของเราเนี่ย ใคร เขาจะเอามาเล่น
สร้างแลนด์มาร์ค
มาดูกันว่ามันจะติดดีไหม รอบนี้กดคู่เลยนะ ทอย12เรื่องความสามารถตัวละครของหนูยิ้ม เรารู้กันดีอยู่แล้วว่ามันติดดีแต่สิ่งที่ฉันจะเห็นในเกมนี้ไม่ใช่จะเห็น อยากจะเห็นในเกมนี้ คือความสามารถหลักสิบของจี้เครื่องราง และความสามารถของออฟ ฉันลืมบอกใช่ไหมว่าฉันดีออฟใส่มาด้วยนะ แต่ก่อนที่เราจะได้เห็นจุดนั้น ต้องห้ามแพ้วิกก่อนนะ ขอกดที่ทอย7เพื่อตัดกระตุกเธอซึ่งฉันก็ไม่รู้ว่ามันกระตุกอะไร บางทีมันก็เป็นนะบางทีมันก็ไม่เป็นฉันว่ามันไม่ได้อยู่ที่โทรศัพท์ฉันละ เล่นเกมอื่นมันก็ไม่เป็นปัญหานะมันเป็นอยู่เกมเดียวคือเกมเนี้ย
ตาฉันแล้ว
ทอย5ก่อนไหม4 5ก็ได้เอาออก 2ความสามารถในการยกเว้นค่าผ่านทางไม่ทำงาน
ใช้การ แล้ว
ทอย4ละกันเธอ ลุ้นวาร์ป
4
เราจะมาดูด คือไม่อยากพูด ดูดของเราอะเปอร์เซ็นต์มันไม่สูงไงขอยังไม่ดูดนะ ขออุดพื้นที่การจบวิกก่อน เปอร์เซ็นต์การดูดของเราอะ 12% ฉันจะรีดูด 50% ใส่มาก็ได้แต่ฉันไม่รี ฉันมั่นใจในดูด 12% ว่ามันจะล้มละลายฝั่งตรงข้ามได้ เขาจะยึดเมืองไหนออฟป้องกันของเราก็ไม่ทำงาน
ตาฉันแล้ว
ปล่อยให้เขายึดไปก่อน 40% เลยนะออฟป้องกันเนี่ย ทอย 12 ได้ด้วย
2
หมวกนี้มันก็ทอยค่อนข้างดีนะ ทอยไม่9ก็11
9
ได้ดั่งใจเหมือนจับวาง นี่เราจะชนะวิกเลยนะ ทอย2ถ้าเคลื่อนย้ายจบได้เลย
2
เขาไม่ตัดด้วยเหรอหรือว่าเขาตัดไม่ได้คือเขาไม่มีหมวกเธอ
เลือกเมืองได้เลย
เขาไม่ใส่หมวกมา ในเกมนี้เรายังไม่ได้เห็นอะไรเลยสักอย่างเดียวนะ
ฉันแล้ว
กดคู่ติ๊กเบาๆทอย2ได้เห็นอะคือได้เห็นหมวกว่าหมวกอะมันทอยค่อนข้างแม่น
2
อายไหมหมวกไทเทเนียม ทอย12อีกครั้งหนึ่งโชว์ไปเลย
Double
เธอบันทอยได้ ทอยแม่นด้วย ทอย80แบบไม่เบิ้ล เบิ้ลไม่มีออกเกาะ หมวกมันทอยดีจริงๆแต่จี้เครื่องรางอย่างอื่นเนี่ยต้องพึ่งดวง เอาละมัวแต่เล่นจะแพ้วิกก็ได้นะตอนเนี้ย
แล้ว เจ๋งอ่ะ เมืองถูกยึดไปแล้ว
ถ้าเขาทอยลงเกาะแล้วเคลื่อนย้าย 50% ทำงาน อธิษฐานในใจ
ตาฉันแล้ว
โอเคยังรอดอยู่แต่เราอะจะไปตัดได้ไหมขอออกเกาะมาเบิ้ล
7
7บินไหม
ใช้การป้องกันนะ
ไม่บินอีก
ไม่นะ
ทำไมอะไม่โชว์ปาฏิหาริย์ 10% ให้เห็นเลย
8
อ่ะเรายังมีโอกาส
เสี่ยงดวง
เขาทอยลงกรุงเทพไม่ได้ งั้นฉันต้องทอยลงลอนดอนปารีส
ตาฉันแล้ว
ต้องทอยให้ได้เธอ ขี้คู่ก็หมด งั้นขอทอย10 12ได้ไหม
9
ออก9ลงปารีส ลุ้นบิน 10% โอ้ทอย12มาได้เหรอไม่มีหมวกนะเขาไม่มีหมวก
Double
ครั้งนี้ขออย่างเดียว ทอยใกล้ๆอย่าทอยไกล
9
โอเค9ไม่ถึงลาย4 เรามีโอกาสตัดละ
ตาฉันแล้วเมืองที่ต้องการได้เลย
ปารีสเลยเธอบิน
ใช้การป้องกันนะ
10% ยังไม่ทำงาน งั้นมาลุ้นดูด 12% จะแสดงผลไหม
ยึดเมืองได้แล้ว สร้างแลนด์มาร์ค
แสดงผล ได้เห็นแล้วนะ1ชิ้น ยังเหลือก่อสร้างอาคารเพิ่ม
9ตาฉันแล้ว
ฉันต้องสร้าง3หลังเธอเพื่อเราจะได้เห็นความสามารถไม้กายสิทธิ์ลาวิอองโรส ทอย12ไปเลย
11
ออก11เตะหนูยิ้มด้วยความสามารถไข่มุกของชาลอตเนี่ย ตกเมืองตัวเองมันก็แสดงผลนะตกเมืองฝั่งตรงข้ามมันก็แสดงผล เดี๋ยวนะ เขามีมาเบิลมาจากไหนทำไมเยอะกว่าเรา
สร้างแลนด์มาร์คแล้ว
อ๋อ เพราะเราตกเมืองเขาเธอ ทอย7 7 8ได้หมด
7
ฉันจะสร้าง3หลังไปเลย ความสามารถไม้กายสิทธิ์ไม่ทำงาน โตเกียวสร้าง3ลุ้นไม้กายสิทธิ์ โอกาสมัน 10% น่ะเธอ เราต้องทำใจเผื่อเอาไว้นิดนึงนะ เราก็โดนเตะเหมือนกัน แต่ว่าเตะมาเมืองถูก
ตาฉันแล้วป้องกันไหม
ไม่ใช้การ์ดนางฟ้า
ไม่นะ
ทอย 12 แต่ต้องยอมรับนะว่าเต่าอะ มันทอยค่อนข้างแม่น ติ๊กเบาๆทอย2อะ ออก4ก็ถือว่าเลขคู่ใกล้เคียงให้อภัยได้ งั้นเน้นการดูดไหมเธอ พวกเรื่องการตกเมืองแล้วลุ้นบินอย่างเงี้ย เอาไว้เป็นเรื่องที่เราพลาดทอยไปลงเอง ไม่ต้องตั้งใจไปทอยลง
สร้างแลนด์มาร์ค
แต่เราก็จะแพ้วิกอีกครั้งหนึ่งแล้วนะ ตัดไม่ได้ด้วยต้องอุดอย่างเดียว
ตาฉันแล้ว
ทอย 12 ได้ไหม
9
ออก 9ต้อง 3 กับ 5 ละจังหวะนี้
5
ถ้าออก 5 ลุ้น 50% เคลื่อนย้าย ไม่เคลื่อนย้ายไม้กายสิทธิ์ก็ไม่ทำงาน
10
แต่เขาไม่มีหมวกอ่ะ เขาทอยแม่นเหมือนกันนะ ทอยเบิ้ลได้ด้วย
5ตาฉันแล้ว
ฉันทอย 12 ไปเลยเธอ
12
มันจะไม่แสดงผลจริงๆเหรอ ขอทอย 7 ละกัน รอบนี้
8
ออก 8 สักครั้งหนึ่งนะ ติดให้เห็นหน่อย เขาจะทอยลงที่โรมไหม
2
เขาทอย 2 ได้ เขาอันตรายกว่าฉันอีก การ์ดยึดพื้นที่ถ้ายึดโรม ต้องใช้การ์ดนางฟ้าป้องกันไว้ ถ้ายึดเกาะจะยอมให้ยึด
4
ทอย 4 อันตรายละ ขอทอย 12
12
ลุ้น 50% เคลื่อนย้าย
แล้วสร้างแลนด์มาร์ค
ดูดไม่ทำงาน ทอย 4 ละกัน ออก 3
ใช้การป้องกันไหม
บิน 10% ไม่แสดงผลเลย หรือว่าเราไม่มีดวง
7
ถ้าคนอื่นเอาไปเล่นอ่ะ มันอาจจะแสดงผลก็ได้นะ ทอย12เลย
Double 12
แต่หมวกเนี้ยมันทอย12ดีมาก11ได้ไหม
11
ได้ ดูด
สร้างแลนด์มาร์ค
12% ไม่ทำงาน เรื่องการจบวิกฉันคิดว่า
3 ตาฉันแล้ว
จบไม่ได้ละตอนเนี้ยคือต้องเรื่องมาเบิ้ลอย่างเดียว ทอย5
5
ลุ้นดูด 12% ทำงาน
สร้างแลนด์มาร์ค
ถูกจังหวะด้วย
สุดยอด
ไกล 5% ทำงานไหมไม่ทำงาน
6
เกมนี้มันชอบอวยอะไรที่เป็นเปอร์เซ็นต์น้อยๆนะ เขาจะเคลื่อนย้ายไปไหน มาเบิ้ลของฉัน
เสี่ยงดวง
ตามหนูยิ้มฝั่งตรงข้ามค่อนข้างเยอะ
ตาฉันแล้ว
เขามาที่เที่ยวรอบโลกงั้นทอย5อธิษฐานในใจอย่าออก7
5เจ๋งอ่ะ
เมืองก็มีตั้งเยอะตั้งแยะเตะลงเกาะเนี่ยนะ
8
ทอย12ไปเลย
10 5
บิน 10% เนี่ย
เจ๋ง
เราตกเมืองก็บ่อยนะแต่ว่ามันไม่แสดงผลเลย ทอย12ไปเลย
Double 12
ลุ้นดูด 12% ก็ได้
ตาฉันแล้ว
อะทอย5
7
เราต้องจบวิกแล้วไหม เราบินไปที่มอสโกจบวิกได้เลย หรือว่าเราจะยื้อ
เสี่ยงดวง
ขอคิดก่อน ดูสถานการณ์ก่อน เกาะ ถ้าเขายึดไปเราจะเหลือ2เกาะ อ่ะให้เขายึดโตเกียวไป
ตาฉันแล้วต้องการได้เลย
แล้วเราบินไปซื้อโตเกียวคืน
ใช้การป้องกันไหม
การบินมาที่นี้ตัดสินใจแล้วว่า
ไม่นะ
จะยื้อเกม
ยึดเมืองได้แล้ว สร้างแลนด์มาร์ค
ดูด 12% เนี่ยมันชอบทำงานในตำแหน่งที่ไม่มีฝั่งตรงข้ามอยู่จริงๆ
Double 4ตาฉันแล้ว
ทอย12เลย ออก 11
11 ใช้การป้องกันไหม
ไม่ซื้อขอไม่ซื้อถ้าซื้อเราจะจบเกมแต่ว่าฉันยังไม่อยากจบ อยากจะเดินโชว์ความสามารถ 10% เขาตั้งใจจะยึดเกาะเราจริงๆเหรอ
เสี่ยงดวง
เขาจะสร้างแลนด์มาร์คละ
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
ทอย12มาเบิ้ลเริ่มตีตื้นกันขึ้นมาแล้วนะ สร้าง3หลัง ความสามารถไม้กายสิทธิ์ก็ยังไม่ทำงาน
5 ตาฉันแล้ว
เดินจนกว่าจะได้เห็นความสามารถที่เราอยากเห็น หูหลังจากนี้เธอ ค่าผ่านทางมันจะเพิ่มขึ้น
3
เราห้ามพลาดแล้วนะ
เสี่ยงดวง
คือหนูยิ้มเนี่ยเขามี ขโมยบัฟไง แต่เราอะ
ตาฉันแล้ว
เรามี 12% ที่เชื่อมั่นและไว้ใจ มันต้องแสดงผล
Double
ออก 10
10 ใช้การป้องกันไหม
ไม่ทำงาน
ไม่นะ
บินให้เห็นสักครั้งหนึ่งเป็นบุญตาได้ไหมทอย2เธอ
Double 2
สักครั้ง เนี่ย มันติดจังหวะไหนรู้ไหมมันชอบติดจังหวะที่เราลงเมืองตัวเอง
3
ลงเมืองฝั่งตรงข้ามมันไม่ค่อยแสดงผลเลย
โอกาสได้เลย
บินมาที่ ปารีสละกัน ดูดเขาเลย 12% ไม่ทำงาน แต่เราบินมาตรงนี้ก็อันตรายนะมีโอกาสโดนเตะ นั่นไง
เสี่ยงดวง
แต่โชคยังดีที่เตะลงเกาะ เขาจะยึดพื้นที่ ยึดโซอะให้ยึดไปก่อน
ตาฉันแล้ว
เดี๋ยวเราค่อยไปซื้อคืน 90 อย่าทอยไกล ทอยไกลมีโอกาสขิด
ใช้การป้องกันไหม
เวลาตกเมืองเขาอะทำไมมันไม่แสดงผลบ้าง เหลืออีก3เทิร์นนะ
8
มาเบิ้ลเราต่างจากหนูยิ้มค่อนข้างเยอะฉันคิดว่าเกมนี้ เราแพ้ละ แต่ขอเตะจังหวะหนึ่ง ให้เขาลงเมืองที่แพงของเรา เขาก็มีโอกาสแพ้เหมือนกัน
Double
ทอย 12เตะไหม
2
ไม่เตะ
ตาฉันแล้ว
5 6อะไรก็ได้ บินไม่ทำงาน ทำงานแค่ครั้งเดียว
9
อย่าบอกว่าโดนเตะโอเคไม่โดนเตะ12เธอ
10 เสี่ยงดวง
ขอมาที่โอลิมปิก
เลือกเมืองได้เลย
เปิดให้เขาจ่ายเงินเราแพงๆเราจะได้ขึ้นที่หนึ่ง เราจะได้ชนะ สิ่งที่เราได้เห็นในเกมนี้เราได้เห็นทั้งหมด3จี้นะที่มันแสดงผล ส่วนไม้กายสิทธิ์เนี่ยโอ้โหออก5
ใช้การป้องกันไหม
ยังเธอยังพอน่าจะยังอยู่ที่หนึ่ง
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
สิ่งที่ไม่แสดงผลเนี่ยคือไม้กายสิทธิ์ ส่วนหอยมุกแสดงผลครั้งเดียว แล้วแสดงที่เมืองตัวเอง ก็จบไปแล้วนะเธอสำหรับการเล่นหนูยิ้ม EVO กับจี้เครื่องรางที่เปอร์เซ็นต์หลักสิบ ถามว่ามันแสดงผลไหม ที่แสดงผลได้แบบภูมิใจและพอใจมากที่สุด คือคุมเต๋าไว้เอลิเซ่ อันนี้คือรู้สึกว่าทอยแม่นกว่าหมวกไทเทเนียมอีก ส่วนดูด 12% ก็แสดงผลรองลงมา ที่แสดงผลน้อยที่สุดคือไม้กายสิทธิ์ ไม่แสดงผลเลย ส่วนบิน 12% แสดงผล1ครั้งแต่ว่ามันติดที่เมืองตัวเอง ตกเมืองฝั่งตรงข้ามแทบตาย ไม่แสดงผลให้เลย คลิปนี้ไปละบ๊ายบายก็หวังว่าพวกเธอเนี่ยจะชอบกันนะ ถ้าใครอยากจะเอามาลองเล่น ก็ลองไปอัพการ์ดเอสเอามาลองเล่นดูได้ เผื่อจะสนุกถูกใจ